สวัสดีค่ะ Jatarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไปอัปเดตความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงกันนะคะ เรามาดูว่าพลังงานของเขาในวันนี้จะเป็นพลังงานแบบไหนในเวลาที่คิดถึงคุณ ความคิดความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปบ้างไหมกับการคิดถึงคุณหรือนึกถึงคุณในแต่ละวัน เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันก่อนนะคะ ถ้าหากคุณมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากไม่มีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ ก็มีโอกาสตรงได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม คนที่เกิดวันที่เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คนที่เกิดวันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบ คนที่เกิดวันที่สิบสาม ยี่สิบสาม ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ มีโอกาสตรง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราไปดูกันต่อนะคะ ว่าความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เวลาที่คิดถึงคุณ เขานึกถึงอะไรและคิดยังไงกับคุณในตอนนี้นะคะ เรามาให้พี่ไพ่เป็นคนบอกเล่าเรื่องราวให้กับคุณในวันนี้กันนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Nine of Pentacles ในตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆในชีวิตของเขา เขาอาจจะรู้ตัวมานานแล้วหรืออาจจะเพิ่งรู้ตัวก็ได้นะคะ เพราะในตอนนี้เขารู้ว่าคุณคือคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะอยู่เคียงข้างเขา คุณมีอะไรให้น่าค้นหา คุณมีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจเขาได้เสมอ คุณเป็นคนมีความรู้มีความสามารถ ใครได้อยู่ข้างคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นคนข้างๆคุณเสมอ ไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาจะทำตัวกับคุณแบบไหนยังไงก็ตาม แต่ในวันนี้ตอนนี้คุณคือคนที่ดีที่สุดที่ควรจะอยู่เคียงข้างเขา ความคิดของเขาที่มีต่อคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ดีมากๆ เป็นคนที่สูงส่ง เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีความเก่งและมีความสามารถ และถ้าหากใครได้คุณเอาไว้ข้างกาย คนคนนั้นจะต้องภูมิใจกับสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่ในตัว ซึ่งคนอื่นมองเห็นและเขาก็มองเห็นเช่นเดียวกัน The Hierophant จะรู้สึกว่าเขาคงเพิ่งรู้สึกตัวแหละค่ะว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิต คุณคือคนที่ควรจะอยู่เคียงข้างเขา เพราะ Hierophant คือการตื่นรู้การเรียนรู้ คนคนนี้อาจจะเพิ่งรู้ รู้ว่าเขาเสียเพชรเม็ดงามไปหรือเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองมีของดีอยู่ในมือ มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับเขาที่ทำให้เขาฉุกคิดเรื่องนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการที่มีคนอื่นพูดถึงคุณในแง่บวกให้เขาฟัง หรือการที่เขาสูญเสียคุณไปแล้ว แล้วชีวิตของเขามันว่างเปล่า ขาดความอบอุ่น ขาดกำลังกายกำลังใจ มันเลยทำให้เขาเพิ่งตื่นรู้ในวันนี้ว่า คุณคือคนที่เขาอยากให้อยู่เคียงข้าง คุณคือคนเดียวที่จะพาให้ชีวิตของเขาเจริญก้าวหน้าหรือดีขึ้นกว่าเดิมได้ ความรู้สึกของเขามันเลยเป็นความรู้สึกที่อยากขอโทษ ขออภัย และอยากบอกความรู้สึกที่ขอบคุณคุณจากใจจริง อยากบอกความรู้สึกของตัวเองที่ออกมาจากก้นบึ้งให้คุณได้เข้าใจว่าในตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Chariot คนที่คุณมาถามถึงเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้ ช่องของจ๋าส่วนมากพลังงาน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพลังงานของคนทางไกลและคนอายุน้อยกว่านะคะ และคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นพลังงานของคนทางไกล คนคนนี้กำลังจะติดต่อคุณมา ถ้าหากคุณกับเขาไม่ได้พูดจากันมานานหรือห่างหายกันไปนาน คนคนนี้จะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งครั้งสุดท้ายที่คุณกับเขาได้พูดคุยกันอาจจะเป็นเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาก็ได้ แต่ภายในเดือนกรกฎาคมนี้คนคนนี้จะติดต่อคุณมา หรือถ้าคุณกับเขายังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ คนคนนี้จะเดินทางมาหาคุณภายในเดือนกรกฎาคมนี้ เพื่ออยากมาบอกความรู้สึกที่อยู่ในก้นบึ้งหัวใจของเขาให้กับคุณได้ฟังด้วยปากของเขาเอง สิบเหรียญ การกลับมาในครั้งนี้ของเขาถ้าหากคุณกับเขาตัดจบเลิกลากันไปแล้วหรือมีปัญหากันอยู่ การติดต่อมาในครั้งนี้คุณจะได้รับความมั่นใจได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์ ความชัดเจนในระดับที่คุณจะวาดฝันวาดหวังหรือมองอนาคตของคุณกับเขาได้เป็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น จะไม่ใช่แค่คำขายฝัน จะไม่ใช่แค่การเพ้อฝัน แต่สิ่งที่เขาจะหยิบยื่นให้กับคุณไม่ว่าจะสถานะที่ชัดเจน การพาไปเปิดตัวกับสังคมของเขา ครอบครัวของเขา หรือแม้กระทั่งการพูดคุยเรื่องการมั่นหมายรวมถึงการแต่งงาน คุณจะได้รับความชัดเจนในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณกับเขาในตอนนี้จะอยู่ในสถานะใดก็ตาม การพบเจอกันหรือการพูดคุยกันในอนาคตภายในเร็วๆนี้ คุณจะได้รับความชัดเจน ความมั่นคง ความมั่นใจ และภาพของครอบครัวที่มีคุณกับเขาอยู่ในนั้นชัดเจนมากขึ้น คุณจะได้รับข่าวดีจากเขาในเร็วๆนี้นะคะ สี่ถ้วย แต่จ๋ามองว่าพลังงานส่วนใหญ่ของคนที่มาถามถึงเขาในวันนี้เป็นพลังงานของคนที่มีปัญหากัน มีความไม่เข้าใจกัน สิ่งที่คุณได้เจอมามันอาจจะเกิดจากการสะสมของพฤติกรรมของเขาที่เป็นตัวผลักให้คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น หรือทำให้ทะเลาะกัน เขาอาจจะไม่ได้ทำร้ายจิตใจคุณตรงๆ แต่การกระทำของเขามันทำให้คุณรู้สึกแย่ และมันก็เก็บสะสมมานาน ซึ่งในตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วนะคะว่าเขาได้ทำอะไรกับคุณไปบ้าง เพราะไพ่ไฮโรแฟนที่ขึ้นมาที่จ๋าบอกไปตั้งแต่ต้นว่าเขาเพิ่งรู้ตัวจริงๆว่าในตอนนี้คุณสำคัญกับเขามากแค่ไหน และไพ่สี่ถ้วยใบนี้เขารู้แล้วนะคะจากหนังสือจากตำราที่อยู่ข้างหลังเขาว่าเขาทำผิดพลาดอะไรไปบ้าง แล้วเขาทำอะไรให้คุณต้องเจ็บปวดเสียใจบ้าง คนคนนี้รู้สึกผิดหวังเสียใจกับตัวเองที่เคยทำให้คุณต้องเจ็บปวดเสียใจ คนคนนี้รู้สึกแย่กับการกระทำของตัวเอง และเขารู้สึกผิดกับคุณมาก ไนท์ถือไม้เท้า คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนคนนี้เร็วๆนี้นะคะ เร็วที่สุดอาจจะภายในเจ็ดวัน แต่ช้าที่สุดภายในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณจะได้รับการติดต่อพูดคุยจากกับเขาแน่นอน คนทางไกลคนนี้จะติดต่อคุณมา แต่ถ้าหากใครบางคู่บางคนที่เขาสามารถเดินทางมาหาคุณได้ เขาจะเดินทางมาหาคุณด้วยตัวเขาเอง เพื่อมาขอโทษ เพื่อมาบอกความรู้สึก เพื่อมาบอกความจริงใจและแสดงความชัดเจนให้กับคุณได้เห็น คนคนนี้จะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะ สามไม้เท้า ในตอนนี้การที่เขาอาจจะนิ่งอาจจะเงียบไปบ้าง เขารอการติดต่อจากคุณอยู่ บางคนอาจจะแอบส่องแอบมองชีวิตคุณผ่านช่องทางที่เขายังสามารถทำได้ แต่การที่เขาติดต่อมาช้า เพราะเขายังรอ รอดูปฏิกิริยาของคุณว่าในตอนนี้ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขามันเป็นยังไง และรอการติดต่อจากคุณอยู่ ถ้าหากคุณไม่ติดต่อเขาไป สุดท้ายตัวเขาเองจะเป็นคนที่ติดต่อมาหาคุณ และไพ่ใบนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ บางคู่บางคนอาจจะใช้การติดต่อสื่อสารผ่านทางโลกออนไลน์เป็นหลัก หรือคุณกับเขาอาจจะพบเจอกันทางโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ คนคนนี้รอคอยการติดต่อจากคุณอยู่ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะรอ และคุณไม่รีบร้อน คนคนนี้จะเป็นคนติดต่อคุณมาด้วยตัวเองภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ สามเหรียญ ในตอนนี้เขาเริ่มคิดและวางแผนแล้วนะคะ ในช่วงเวลาที่เขารอการติดต่อจากคุณ เขาก็คิดเขาก็วางแผนอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าหากคุณติดต่อมาเขาจะทำยังไง เพื่อไม่ให้คุณหายไปอีก หรือถ้าหากคุณไม่ติดต่อมาเขาจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะได้ไปบอกคำขอโทษขออภัยกับคุณ และบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเขาให้กับคุณได้รับฟัง คนคนนี้กำลังวางแผนที่จะทำสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ ห้าไม้เท้า จะรู้สึกว่าตัวเขานิ่ง ตัวเขาพร้อมที่จะเคลียร์ ตัวเขาพร้อมที่จะไปต่อ แต่เป็นตัวของคุณเองที่ในตอนนี้บางคนอาจจะยังมีอารมณ์อยู่ อาจจะยังมีความไม่พอใจอยู่ เพราะเหมือนที่บอกบางคนคุณอาจจะเพิ่งมีปัญหากันเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ดังนั้นช่วงเวลามันยังผ่านไปไม่นาน ดังนั้นความรู้สึกแย่ๆของคุณที่สะสมมานาน มันอาจจะยังไม่จางหายไป คุณอาจจะมีการเผลอใช้คำพูดที่ไม่ดีกับเขา เพราะฉะนั้นในวันที่เขาติดต่อคุณมา ไม่ว่าอารมณ์ของคุณจะเป็นแบบไหน จ๋าอยากให้คุณใช้เหตุและผลในการพูดคุยกันมากกว่านะคะ อย่าใช้อารมณ์ เพราะวันหนึ่งมันอาจจะสะใจก็จริงในการได้ใช้อารมณ์ระบายความรู้สึก แต่วันหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกเสียใจก็ได้ที่ได้ใช้คำพูดที่ไม่ดีออกไป เพราะคนเราเวลาที่โกรธหรือโมโหมักจะลืมตัว และใช้คำพูดที่ตัวเองไม่คิดที่จะใช้มาก่อน ดังนั้นขอให้คุณใช้สติและใช้เหตุผลในการพูดคุยกันนะคะ ต่อให้คุณเกลียดเขาแค่ไหนโกรธเขาแค่ไหน ก็อย่าใช้คำที่ถ้าเป็นตัวคุณเองคุณก็ไม่อยากฟัง เพราะคำพูดของคนมันเป็นบาดแผลในใจได้มากกว่าที่คุณคิด เพราะหลายๆคนคุณก็เคยเจอเรื่องนี้มา เขาเคยทำแบบนี้กับคุณ แต่คุณก็ไม่ควรทำเรื่องนี้คืนให้กับเขาเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ใช้เหตุผลในการพูดคุยกันนะคะ เก้าถ้วย ในตอนนี้เขากำลังคิดฟุ้งคิดเพ้อฝันจินตนาการมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอนาคต เขาเริ่มจินตนาการวาดฝันแล้วว่าเขาจะทำอะไรเพื่อคุณบ้าง เพื่อให้คุณกลับมามั่นใจในตัวเขา เพื่อให้คุณกลับมาเชื่อมั่นในตัวเขา เขาอยากจะทำให้คุณยิ้มได้ อยากทำให้คุณมีความสุข คนคนนี้กำลังมอง กำลังนึกว่าคุณเคยชอบอะไร คุณเคยอยากได้อะไรเพื่อที่จะหาสิ่งเหล่านั้นมาให้กับคุณในวันที่เขาติดต่อคุณมา เขาอยากกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ สิ่งที่คุณต้องการ ถ้าหากคุณต้องการอะไร คนคนนี้เขาจะทำให้กับคุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ เพราะจ๋าบอกได้เลยว่าเขาจดจำทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคุณได้หมด คนคนนี้เขาจดจำทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ และพร้อมที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้กับคุณ และเป็นความรู้สึกที่อยากทำจากใจอย่างแท้จริง หนึ่งถ้วย การกลับมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เขาจะกลับมามอบความรักให้กับคุณอีกครั้ง เขาจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง แล้วเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจคุณซ้ำ เขาจะไม่ทำผิดซ้ำๆอีก ไม่ว่าจะเรื่องเดิมหรือเรื่องใหม่ เขาจะไม่สร้างปัญหาให้คุณต้องเจ็บปวดเสียใจอีก การที่ทำให้คุณเสียใจ เขาก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเอง แล้วยิ่งในวันนี้เขาตื่นรู้แล้วว่า คุณคือคนที่เขาอยากให้อยู่เคียงข้าง คุณคือความภาคภูมิใจของเขา คุณคือคนที่มีแต่คนต้องการและร้องขอ แล้วเขาได้สิทธินั้น เขาได้โอกาสนั้น ดังนั้นเขาจะกลับมาคว้าโอกาสของตัวเองเอาไว้ และมอบความรักที่ดีให้กับคุณ ความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่ไม่หวังผลประโยชน์ใดๆอีกต่อไป คนคนนี้จะหยิบยื่นความรักที่ดีให้กับคุณอีกครั้ง ไนท์ถือถ้วย เขาจะกลับมามอบความรักให้กับคุณจริงๆนะคะ คุณอาจจะยังไม่เชื่อใจเขาในวันที่เขากลับมา แต่ถ้าหากคุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขา คนคนนี้จะทำให้คุณเห็นว่าเส้นทางความรักของคุณกับเขามันสามารถไปต่อได้ มันสามารถพัฒนาต่อยอดไปเป็นความรักที่มั่นคงเป็นสิบเหรียญได้ เขาจะทำให้คุณเห็น ว่าคำพูดของเขามันสามารถเกิดขึ้นได้จริง เขาจะไม่ขายฝันให้กับคุณอีก เขาจะทำทุกอย่างให้คุณเห็น และให้คุณเชื่อมั่นด้วยตัวเขาเอง นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ถ้าหากคุณคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานนี้กลับไป และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ